สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ดร.แต๋วก็จะ มาทบทวนความฝันให้ฟังอีกรอบนะคะ เป็นการแบบโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแล้วก็เลขก็แน่นอน แน่นอนก็คือว่าไม่มีเลขตัวไหนที่จะไปขยับเขยื้อนได้ละ ผิดก็ผิดเลยนะ ถูกก็ถูกเลยนะ อ่า ความฝันของอ้างอิง อ้างอิงก่อน เคย ทำเทปไปแล้วรอบหนึ่งใน อี พี หกห้าศูนย์ อี พี หกห้าศูนย์ นะคะ เป็น ความฝันของปู่ยอด อ่า ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลขหรอกนะ เลขเดิม เลขเดิม เลขเดิมก็คือเลข สามห้าเก้า เก้าห้าสาม เนี่ย สองหนึ่งหนึ่งสอง เนาะ เลขเดิมนะ แต่ที่จะเปลี่ยน ที่จะเพิ่มเติมก็คือ อ่า ที่ความฝันของปู่ยอดที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะเนาะ อ่า กำนัน กำนันนรินทร์เนี่ย ชวนกันไปหว่านแหนะ ไปกันสามคนเนี่ยเราก็ไปบอกว่า เออ ถ้าจะได้ปลาเนี่ยก็ต้องใช้แห เบอร์ห้า ต้องใช้แหเบอร์ห้านะ ถึงจะจับปลาได้ ถึงจะดักปลาได้นะคะ ต้องแหเบอร์ห้า อ่า เบอร์ห้าก็ปู่ยอดก็บอกว่า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ใช่ไหมเนี่ย อ่า เราเขาก็บอกว่าก็อย่างนั้นแหละ ก็ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า อ่า ดร.แต๋วก็เลยแปลความว่าจะเกี่ยวกับรัชกาลที่ห้า ก็คือสูญเสียรัชกาลที่ห้าเนาะ ก็คือ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบเจ็ด พรรษานะคะ ห้าสิบเจ็ด พรรษา แล้วก็ ศูนย์ห้า ก็ยังหมายถึงการสูญเสียรัชกาลที่เก้านะคะ วันที่ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้เลข ห้าเก้าเก้าห้า อ่า ได้เลข ห้าเก้าเก้าห้า ตาม ตามที่บอกแล้วนะคะ แปลความกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อันนี้จะมาเพิ่มเติมเรื่องของแห แหเบอร์ห้าเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของ แหเนี่ยยังหมายถึงเรื่องของเครือข่าย เครือข่ายนะคะ เพราะว่าเครือข่าย ห้าจี ห้าจี เพราะว่าอะไรรู้ไหม ห้าจี เพราะว่าเขาบอกว่า แหเบอร์ห้า เบอร์ห้าเนี่ยนอกจากจะเป็นพวกไฟ ไฟฟ้าแล้วนะคะ เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่ห้าทรง นำความเจริญมาสู่ประเทศไทยนะคะ ก็มีไฟฟ้าโทรศัพท์มีสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ มีประปา มีทุกอย่างเลย ไปสนงไปรษณีย์มีหมดเลยนะคะ รัชกาลที่ห้านะคะ แล้วที่หว่านแหเนี่ย แหเบอร์นั้นอะตาข่ายแหก็คือตาข่าย แล้วตาข่ายก็คือเครือข่ายนะ ตาข่ายก็คือเครือข่ายก็หมายถึง อ่า เบอร์ห้าก็คือ ห้าจี ห้าจี ก็คือถ้าเราเอาภาษาอังกฤษมาตั้งนะคะ A B C D E F G G เนี่ยก็ตกไปที่เลขเจ็ดนะคะ เจ็ด อ่า เจ็ดก็คือปีม้านั่นนะ ปีมะเมียนะคะ เลขเจ็ดนั้นน่ะ ก็เลยเป็น ห้าจี อ่า ก็เลยเป็น ห้าเจ็ด นะ ห้าเจ็ด ก็คือพระชนมายุในหลวงรัชกาลที่ห้านะคะ ซึ่งหวยออก เจ็ดห้า ไปแล้วเมื่องวดที่แล้วนะคะ อ่า งวดนี้ก็เลยต้องมามองกันที่ ห้าสามสามห้า ถึงแม้ว่าอ่าสามสองก็ออกมาแล้วนะสามสองที่ดร.แต๋วถูกไปสามแสนไงอ่าที่ออกสามสามสองออกตรงนี้นะคะอ่ะแต่ตอนเนี้ยสองสี่สี่สองก็ออกไปแล้วดร.แต๋วก็ถูกไปแล้วอ่ะ คือออกไปหมดแล้วแหละเนี่ยห้าสามก็ออกไปแล้วนะคะแต่มันก็มันตกมาเลขตรงเนี้ยก็ไม่รู้จะออกหรือเปล่าก็คือมันตกมาตรงเนี้ยเนาะอืม ก็เลยความฝันของปู่ยอดเนี่ยยังหมายถึงเรื่องของเครือข่ายนะคะเครือข่ายก็คือสัญญาณโทรศัพท์ ห้าจี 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 นะคะ ห้าจี ก็คือนี่แหละ ห้าจี ก็เลขเดิมนี่แหละค่ะแล้วคนที่โทรศัพท์ ห้าจี ได้เนี่ยก็คือนายกยิ่งลักษณ์กับท่านนายกทักษิณนะคะถ้าท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพัน สองพันห้าร้อยสิบ นะคะแล้ว ยี่สิบเอ็ด มิถุนาเนี่ยรู้ไหมคะอะไรนะคะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาผมลาบวชอย่างเงี้ยก็คือไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะท่านเกิดวันเดียวกับที่ไวยพจน์เพชรสุพรรณลาบวชเลยนะคะลาบวชค่ะ เห็นไหมเราจะไปเราจะไปงานบวชไวยอ่าพ่อไวยพจน์ไหมคะพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณแล้วอ่าที่จะต้องที่จะต้องมีพวกเครื่องเสียงต่างๆนั่นนะก็เป็นเพราะว่านั่นแหละค่ะความเจริญรุ่งเรืองมาจากสมัยรัชกาลที่ห้า อ่าเลยมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงรัชกาลที่เก้าจนถึงรัชกาลที่สิบปัจจุบันนะคะก็นั่นแหละโทรศัพท์ก็ ห้าจี เลยนะคะ ห้าจี อ่าก็อันนี้แหละเป็นเพิ่มเติมเล็กน้อยอ่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งดร.แต๋วก็จะเล่าความฝัน ของคนอื่นๆให้ฟังเนาะ จบความฝันของปู่ยอดอีกรอบหนึ่งเนาะเป็นความฝันของบ่าวทีนะคะบ่าวทีเขาบอกว่ามีผู้หญิงแต่งชุดไทยนะคะแต่งชุดไทยสวยงามมาลำบวงสรวงลำบวงสรวงเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็ นางก็นางก็บอกเลขกับบ่าวทีนะคะว่าเก้าสามห้า เก้าสามห้าอ่าลองฟังนะลองฟังนะแล้วก็ตอนที่ฟังคลิปเนี่ยก็มีคนขับมอเตอร์ไซค์มา คนขับมอเตอร์ไซค์มาบนถนนก็มาคุยกันกับบ่าวทีนะเขาก็บอกว่าเขาอะฝันเห็นลูกชายหรือไงไม่รู้ที่บอกว่าเออซื้อคอนโดใหม่อ่าซื้อคอนโดใหม่นะเขาบอกอย่างนั้น ในฝันนะบอกว่าได้ซื้อคอนโดใหม่อันคอนโดอันนั้นนะอาจจะหมายถึงแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นธุรกิจของท่านนายกทักษิณ ธุรกิจของท่านนายกทักษิณนะคะกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ตอนตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีท่านก็ค้าขายมีขายต่างๆเลยนะคะแล้วก็ขายผ้าไหมแล้วก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโรงภาพยนตร์โรงเอ่อมีการสร้างโรงภาพยนตร์มีการถ่ายทำภาพยนตร์ก็คือเป็นผู้กำกับเองด้วยแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับหนังเล่นะคะก็คือฉายหนังทั่วประเทศนะคะอ่าแบบตั้งบริษัทแบบนั้นนะคะแล้วก็ทำธุรกิจคอนโดเห็นไหมพอมีคนฝันที่เกี่ยวกับคอนโดเนี่ยเราก็เลยอ๋ออาจจะเป็นเกี่ยวกับท่านนายกทักษิณก็ได้นะคะแล้วก็ท่านก็ก่อตั้งบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนอ๋อ ที่ไวยพจน์ลาบวชเลยนะคะแล้วก็ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ยก็เป็นวันที่ท่านนายก ปูท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะเกิดอ่าคล้าย เป็นวันเกิดสงสัยจะตั้งเพราะว่าตรงวันเกิดมั้งคะอ่ายี่สิบเอ็ดมิถุนาเป็นวันเกิดของท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะอ่าแล้วก็มีการก่อตั้ง เอ ไอ เอส ก็คือ Advanced Info Service นะคะเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าแล้วเลขยี่สิบเก้าเนี่ยก็จะคือเลขนายกประยุทธ์นะคะท่านเป็นนายกคนที่ยี่สิบเก้านะคะอ่าแล้วก็จะมีว่าพอ ท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านก็ลาออกจากการเป็นตำรวจนะคะพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะคะเนี่ยเราก็จะมีเลขห้าสามเนี่ยห้าสามตรงนี้นะเราก็จะมีเลขห้าสามตรงนี้ก็คือท่านลาออกจากการเป็นตำรวจอ่าท่านลาออกจากการเป็นตำรวจบางคนก็ฝันที่เกี่ยวกับตำรวจจับนะคะตำรวจจับก็คือจะหมายถึงท่านนายก อ่าทักษิณเลยนะคะเนี่ยจับนายกเลยนะคะอ่าแล้วทีนี้พอ ท่านลาออกจากการเป็นตำรวจแล้วก็จะมาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ทำหนังสร้างหนังขายหนังแบบนั้นนะคะบ้านทรายทองเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยนะคะอย่างมากๆมากๆบ้านทรายทองนะคะแล้วก็พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบสองเนี่ยท่านก็เปิดบริษัทที่เกี่ยวกับโทรทัศน์อ่าทีวีต่างๆเลยนะคะแล้วก็นั่นแหละนั่นแหละเยอะไปหมด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยก็เกี่ยวกับเพจเจอร์เพราะว่าตอนสมัยนั้นน่ะจะยังไม่มีพวกโทรทัศน์ยังไม่มีโทรศัพท์กันเนาะพอท่านนายกทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้เป็นผู้แบบลงทุนอ่ะลงทุนแรกๆของประเทศไทยเลยนะคะท่านก็เลยมี ความร่ำรวยอ่ามีความร่ำรวยมหาศาลนะคะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ยังไม่เคยมีใครมาทำมาก่อนไงอ่ะพอใครจับธุรใครจับธุรกิจแบบแรกๆแบบนี้ก็จะเป็นปกติเลยแหละที่จะต้องแบบ ได้รับความนิยมแล้วก็ขายได้ไงอาจก็เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยนะคะร่ำรวยเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์อย่างดีมากๆเลยนะคะในการบริหารประเทศของท่านนายกทั้งสองนะคะ อ้าวแล้วทีนี้ก็ มาในเรื่องของ เลขยี่สิบเอ็ดก็คือตอนนี้ก็จะมี หม่อมน้อยนะคะรู้จักกันไหมนะหม่อมน้อยอะหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลท่านก็ เสียชีวิตนะคะเมื่อวันเมื่อเร็วๆนี้เองเนาะท่านเสียชีวิตก็ท่านก็แสดงไม่ใช่ท่านแสดงท่านเป็นผู้กำกับ <laughs> ถ้าบริษัทเอ่อถ้าหม่อมน้อยก็คือบริษัท Five Star Production นะคะท่านเป็นผู้กำกับนะท่านเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของ ภาพยนตร์นะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างมากเลยนะคะท่านก็ กำกับเรื่องเทพธิดาอู้คือมีเยอะนะเต็มไปหมดเลยนะดรแต่เอามาเรื่องเดียวเพราะว่าชอบเรื่องของเทพธิดาบาร์ยี่สิบเอ็ดนะก็คือเป็นหนังสามสิบห้ามมนะเข้าฉายเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนี่แหละก็คือเทพอ่าทำไมถึงจะต้องเป็นบาร์ยี่สิบเอ็ดก็เป็นเพราะว่าปีนั้นเป็นปีที่ยี่สิบเอ็ดไงปีสองพันห้าร้ ยี่สิบเอ็ด ก็เลยตั้งหนังเรื่องเทพธิดาบาร์ยี่สิบเอ็ดอ่าก็เข้าฉายยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะอ่าหม่อมน้อยแล้วทำไมถึงต้องเอาหม่อมน้อยมาก็เป็นเพราะว่าหม่อมน้อยเนี่ยจะเกี่ยวกับภาพยนตร์แล้วท่านนายกทักษิณเนี่ยอ่า เดิมๆอ่ะท่านก็จะเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์นะท่านก็เป็นผู้กำกับเองด้วยนะท่านนายกทักษิณนะท่านมีความสามารถแล้วเรื่องภาพยนตร์เรื่องหนังเล่ต่างๆนะก็จะ เป็นธุรกิจของท่านนะคะแล้ว ท่านก็ชื่อน้อยเหมือนกันนะคะตอน ตอนแรกๆอ่ะท่านจะเป็นคนชื่อน้อยแต่พอแมวเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเป็นเพราะฉายาจากนักเรียนในร้อยเอ่อนักเรียนเตรียมทหารอะไรของเขานะคะรุ่นที่สิบอ่ะให้ฉายาว่า แมวอ่าเรียกนายกทักษิณว่าเรียกน้อยเนี่ยเป็นแมวอ่าเป็นแมวนะคะก็เขาก็เลยเรียกชื่อท่าน แมวมาตลอดเลยนะคะตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้นะคะแล้วทีนี้พอแมวเนี่ยเราก็เอามาแปลความนะคะแมวก็คือแมวนะคะแมวแมวก็คือแมวเก้าชีวิตอืมแล้วก็แมวก็คือห้าหมาก็คือหกนะคะแมวคือห้าหมาคือหกแล้วก็แมวก็คือเก้าชีวิตนะคะอ่าแล้วพอพอบอกว่าเป็นโรงเรียนเตรียมทหาร รุ่นที่สิบเราก็นึกถึงเลขสิบใช่ไหมคะก็คือพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เฉลิมพระชนมพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าก็ได้เลขเก้าสิบห้ามาได้เลขสามสิบห้ามาก็เอามาสมาร์ทกันนะคะว่าอันไหนจะเป็นเก้าสิบห้าอันไหนจะเป็นสามสิบห้าก็มันจะต้องมีการใช้เลขตัวเดียวกันด้วยอ่ะอ่าไม่ พอมีการใช้เลขตัวเดียวกันจะวางไว้ตรงไหนดีล่ะอ่ะถึงจะถึงจะเหมาะสมว่าเออฉันจะวางเลขตรงไหนดีอ่าถ้าต้องใช้เลขห้า ปากกา ถ้าต้องใช้เลขห้า ตัวร่วมกันกับเลขอื่นไงพอพอพอต้องร่วมกันกับเลขอื่นดร.แต๋วก็เลยมองแบบนี้มองเลข เป็นสามห้าเก้าเพราะว่า ต้องใช้เลขร่วมกันไงอันนี้ก็คือใช้ เก้าก็ใช้สามก็ใช้ก็คือต้องมาใช้ร่วมกันดร.แต๋วมองตรงนี้นะคะอ่าแล้วพอพอนั้นเสร็จก็มีเลขยี่สิบเอ็ด เพราะว่าเป็นวันเกิดนะคะเนี่ย ก็คือ เลขยี่สิบเอ็ดกับเลขสิบสองเนี่ยเป็นเลขที่ อย่าคิดมากอย่าไปคิดมากเนาะซื้อมันทั้งสองตัวนะคะเพราะว่ามันมันเกี่ยวข้องกันเพราะว่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นเรื่องของการบวชไงเป็นเรื่องของการบวชนะบวชก็ต้องเป็นแม่นะคะโอ้โหคนที่เป็นแม่ก็ต้องน้ำตาไหลนะคะที่ลูกชายของตัวเองบวชนะคะยี่สิบเอ็ดมิถุนามีนะคะก็คือทุกคนรู้เลยนะคะว่ายี่สิบเอ็ดมิถุนาเนี่ยท่านไวยพจน์นะคะท่านลาบวชนะคะพ่อเพลงพ่อครูพ่อครูของประเทศเลยนะคะอืมราชาเพลงแหล่นะคะก็คือ พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณไม่มีใครจะเกินไปเลยนะคะไม่มีใครจะเกินเลยนะอ่ะแล้ว แล้วทีนี้ปกสลากปกสลากของ ของของเรานะก็จะมี ปกสลากเนี่ยก็จะเกี่ยวกับจังหวัดสระบุรีเห็นไหมคะจังหวัดสระบุรีอ่าเขาเรียกว่าชุมชน ชุมชนบ้านต้นตาล อ่าชุมชนบ้านต้นตาล แล้วต้นตาลเธอต้นตาลก็สูงใช่ไหมล่ะสูงแบบนั้นอ่ะอ่าสูงเหมือนเสาเลยไหม เหมือนเสาโทรศัพท์เหมือนเสาโทรไฟฟ้าอ่าเหมือนเสาทุกอย่างเสาสัญญาณโทรศัพท์เสาไฟฟ้าเสาชิงช้าเสาต่างๆเลยนะคะแล้วก็ก็เลยเป็นเสาให้แล้วที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยก็ข้าวสาร ข้าวสารดังนะคะข้าวสารเสาให้นะคะเสาให้อ่าเสาให้เนี่ยมาจากชื่อของนางตะเคียนนางตะเคียนร้องไห้น่าสงสารนะคะนางตะเคียนนะคะนาง นางร้องไห้ร้องไห้เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังนางร้องไห้นะคะพอพอเป็นนางตะเคียนร้องไห้ปุ๊บอ่าแล้วก็มีข้าวสารข้าวสารก็ยังแปลความไปถึงเรื่องของการสื่อสารสื่อสารก็ทั้งโทรศัพท์โทรทัศน์อืมอย่างนี้นะคะมีหนังสือด้วยนะเพราะว่าท่านนายกทักษิณเนี่ยก็ทำหนังสืออ่า Yellow Pages นะคะก็คือหนังสือหน้าเหลืองอะสมุดโทรศัพท์แบบนั้นนะเนาะเล่มหนาๆแบบนั้นนะก็คือเกี่ยวกับท่านนายกทักษิณกับท่านนายกยิ่งลักษณ์เลยนะเป็นคน ดำเนินการก็เลยทำให้คนนะฝัน ที่มีเกี่ยวกับผีกระสืออ่าผีกระสือก็คือหนังสือของท่านนายกปูอ่าแล้วก็มีมีเสาเสาให้อืมเสาร้องไห้นะคะเนี่ยเนี่ยเสาโทรศัพท์เสาชิงช้าเสาอ่ามีเรื่องป่าช้าด้วยมีคนไปฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของรถ รถไปเสียที่ป่าช้าเออ ก็เป็นสงสัยจะเป็นช่องกบนาเนาะรถไปเสียในป่าช้าแล้วมันปักอยู่ในดินไงมันอยู่ในดินเนาะแล้วก็หัวหัวรถเนี่ยกับล้อรถเนี่ยมันปักอยู่ในดินแล้วก็ทุกคนก็มาช่วยกันโอ้ยช่วยกันดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นไอ้ตรงที่บอกว่า หัวรถไปปักไว้ตรงนั้นน่ะก็หมายถึง <laughs> หมายถึงเสาไอ้นี่ไงเสาโทรศัพท์เสาสัญญาณโทรศัพท์เสาชิงช้าอะไรเงี้ยมันไปปักไว้ไงเขาเรียกว่าฝังฝังไว้ปักหลักอ่ะปักหลักเนาะอ่าปักหลักไว้ในป่าช้า <laughs> ก็คือเสาโทรศัพท์เสาไอ้สัญญาณต่างๆไงอ่าแล้วพอหลังจากนั้นพอเขา ในฝันของกบนาช่องกบนาน่ะพอเขาดึงรถกันขึ้นมาได้แล้วเนาะรถเนี่ยมีแม่ย่านางไงอ่ารถนะนะทุกคันน่ะมีแม่ย่านางไงก็เลยอ่าก็เลยดึงแม่ขึ้นมานะคะแล้วก็มันก็เหมือนกับว่า พอเขาดึงรถกันมาเสร็จแล้วเขาก็ทำพิธีทอดกฐินพระป่ากันนะก็แบบเหมือน วนล้อมรอบรถอ่าล้อมรอบรถนั่นแหละอยู่ในป่าช้ากันนั่นแหละนั่นแหละก็คือความฝันของช่อง กบนาน่ะเขาก็หมายถึงพวกเสา ไฟฟ้าเสาทีวีเสาสัญญาณโทรศัพท์แบบนั้นนะอ่ะเขาบอกแบบนั้นนะหมายถึงว่าเขาไม่ได้บอกแบบนั้นหรอกดร.แต๋วแปลความไว้เป็นแบบนั้นเพราะว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วทีนี้เสาอากาศทองคำของพุ่มพวงดวงจันทร์ ที่ได้รับรางวัลนะคะเสาอากาศทองคำปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยในเพลงอกสาวเหนือสะอื้น อืมอกสาวเหนือสะอื้นสะอื้นจริงๆไหมคะท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะท่านก็จะสะอื้นนะคะเพราะว่าท่านเป็นสาวเหนืออ่าท่านเป็นสาวเหนือมันเหมือนเป็นเพลงนะคะเพราะว่าท่านเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนาแล้วก็ท่าน อ่ายี่สิบเอ็ดมิถุนาเนี่ยจะเป็นวันบวชของท่านไวยพจน์เพชรสุพรรณอันนี้เป็นเพลงนะไม่ใช่บวชจริงๆนะอ่ะ แล้วถ้าบวชจริงๆก็คงจะในเดือนนี้แหละ อยากจะให้ดูวันบวชจริงๆอ่ะแล้วทีนี้พอพอ สาวอกสาวเหนือสะอื้นนะก็จะ สะอื้นก็เหมือนกับว่า เสาให้ไงนางตะเคียนร้องไห้นะนางตะเคียนร้องไห้ก็คืออกสาวเหนือสะอื้นแล้วเขาบอกว่า ทำไมต้องสะอื้นก็เป็นเพราะว่าไอ้โครงการจำนำข้าวเนาะจำนำข้าวเปลือกข้าวสารนะเนาะมันมีการทุจริตกันไงก็คือท่านนายกท่านไม่ได้ไปทุจริตทุจริตหรอกแต่ทีนี้ คนมันทั้งประเทศอะเนาะมันก็ต้องมีการแบบพ่อค้าคนกลางด้วยประชาชนด้วยโอ้ยมันเยอะไปหมดอะเนาะอ่ามีแต่คนก็มีข่าวในเรื่องของการทุจริตทุจริตนะก็นั่นแหละไม่รู้ใครทุจริตใครบ้างเนาะก็นั่นแหละเป็นก็เลยทำให้สาวอกสาวเหนือสะอื้นอ่าด้วยการจำนำข้าวเปลือกพอข้าวเปลือกปุ๊บก็เลยข้าวเสาให้ไง นางตะเคียนก็ร้องไห้เหมือนกันอ่าทำไมนางตะเคียนร้องไห้ล่ะที่เสาให้อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่าทำไมนางตะเคียนถึงร้องไห้น่าสงสารจริงๆ จะเล่าให้ฟังนะว่าทำไมนางตะเคียนถึงร้องไห้เนาะเป็นเพราะว่าอ่าหมู่บ้านอันนี้นะคะเขาชื่อว่าบ้านไผ่ล้อมน้อยอ่ะบ้านไผ่ล้อมน้อยนะ สมมุติอันนี้เป็นต้นไผ่นะแล้วก็ <laughs> แล้วก็แต่จินตนาการเอาเองนะว่าหมู่บ้านนะหมู่บ้านแล้วก็มีไผ่ล้อมอ่ะเขาเรียกว่าบ้านไผ่ล้อมน้อยไม่ใช่ไม่ใช่มากนะน้อยคนนี้ก็คือท่านนายกทักษิณนะเพราะว่าท่านชื่อน้อยไงแล้วก็มีการฉุดอ่าฉุดลากนำเสาอ่าเสาร้องไห้มาเสานะเสาอันนั้นเขาร้องไห้มาไว้ที่วัดสูงอ่าตำบลตำบลเสาให้นะประวัติอันนี้ดูประวัติจากวิกิพีเดียได้เลยนะแล้วบ้านหมู่บ้านเนี่ยก็ ก็ได้ยินตอนนั้นนะก็คือได้ยินเสียงของ แม่ตะเคียนอ่าแม่ตะเคียนนะเขาบอกว่าตำนานนางตะเคียนเสาร้องไห้ก็เป็นเสาที่ศักดิ์สิทธิ์คู่คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเสาให้เนาะอ่าแล้วทำไมถึงต้องร้องไห้ล่ะก็เป็นเพราะว่า เพราะว่าเอ่อนางตะเคียนนะเขาก็ร้องไห้เพราะว่า ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ไปเป็น ไม่ได้ไปเป็นอ่าส่วนหนึ่งของเสาหลักเมืองเสาหลักกรุงเทพไงเขาก็เลยร้องไห้เพราะว่าอ่า ไม่ได้คัดเลือกอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนแบบร้องไห้เพราะว่าเสียใจที่ไม่ได้คัดเลือกให้ไปเป็นเสา เสาเอกเสาหลักของเมืองอ่ากรุงเทพอันนี้เป็นตำนานนะเป็นตำนานแล้วก็เลยต้องร้องไห้แล้วคนก็ได้ได้ยินเสียงนางร้องไห้ไงก็เลยเป็นที่ว่าการอำเภอ แล้วก็เป็นตำบลร้องไห้หมู่บ้านร้องไห้ไอเสาให้แบบนั้นนะคะ เนี่ย แล้วแล้วตำนานก็มีอยู่ว่านางตะเคียนนะคะนางตะเคียนสาวคนเนี้ยก็ เสียใจเสียใจก็เลย เสียใจก็เลยว่ายทวนน้ำอ่าว่ายทวนน้ำขึ้นมานะว่ายทวนน้ำแล้วก็ชาวบ้านก็ได้ยินเสียงร้องเสียงร้องไห้ของนางเนาะอ่าแล้วก็นางก็ หยุดนางก็จมอยู่ที่แม่น้ำป่าสักอ่ะแม่น้ำป่าสักเนาะแม่น้ำป่าสักก็คือนั่นแหละเขื่อน เขื่อนป่าสัก ชลสิทธิ์ของจังหวัดสระบุรีแหละเนาะอืม เสาเสาอันนั้นนะเสา เสาให้เนี่ยเสาคนนี้นะคะเสาตัวเนี้ยนางตะเคียนนางตะเคียนคนนี้นะคะ นางตะเคียนคนเนี้ย ความเขาเรียกว่าความยาวอย่างนี้นะความยาวเนี่ย ยาวสิบห้าเมตรและมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตรที่หวยออกเจ็ดห้าเนาะก็คือเสาตะเคียนต้นนี้นะแล้วเขาก็บอกว่า ที่ว่าการที่ว่าการอำเภอเสาให้เนี่ยคือเลขห้าเนาะอยู่เลขห้าแล้วก็หมู่ห้าถนน พิชัยรณรงค์สงครามอ่าพิชัยรณรงค์สงครามตำบลเสาให้อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีจังหวัดสระบุรีนะคะรหัสเห็นไหมหนึ่งแปดหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งแปดก็อย่างนั้นที่ที่เคยบอกไงว่าจะเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าอ่ะพระพุทธเจ้านะเลขสิบแปดเนี่ยศึกษาศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ อ่าสิบแปดวิชาแต่ถ้ามามองจากตรงนี้พิชัยนรงค์สงครามเนี่ยจะเกี่ยวกับพระเจ้า พระนเรศวรนะพระนเรศวรนะที่เกี่ยวกับเลขสิบแปดอ่ะเพราะว่าวันยุทธหัตถีส่วนเลขสิบหกเนี่ยก็คือวันครูอ่าวันครูนะคะถ้าถ้าหกสิบเนี่ยก็คืออายุของ แม่พุ่มพวงดวงจันทร์อืมอย่างนี้นะมันจะเป็นแบบเนี้ย เสาอันนี้คือนางตะเคียนเนี่ยก็ร้องไห้เสียใจที่ไม่ได้มาเป็นศาลหลักเสาศาลหลักเมืองแล้วศาลหลักเมืองเนี่ยก็เห็นไหมเห็นไหมเขาก็จะ ลงหลักนะอ่าทำพิธีกันนะวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันสามร้อยยี่สิบห้าอันนี้เป็นวันที่ สถาปนา สถาปนากรุงเทพสถาปนารัตนโกสินทร์ไงรัตนโกสินทร์เนาะเขาก็สร้างศาลหลักเมืองไงแล้วนางนางตะเคียนคนนี้นะคะก็เสียใจที่ไม่ได้มาเป็น ส่วนหนึ่งของศาลหลักเมืองกรุงเทพนะ ในสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งอ่ะแล้วก็ศาลหลักเมืองอันนี้ก็มีการปรับปรุงเนาะปรับปรุงศาลก็พศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้าก็คือหลังจากที่สร้างตรงนี้เสร็จแล้วก็มีการมาปรับปรุงเนาะกับปรับปรุงครั้งแรกนะอ่าสองพันสามร้อยเก้าสิบห้านะเออเลขมันก็แปลกๆดีเนาะเออเขาก็ เขาก็ให้เลขมา ให้เลขมาสวยงามเนาะเออในฝันนะเนาะอ่าเพราะว่าดร.แต๋วก็ฝันที่เกี่ยวกับเลขสามห้าเก้านะเดี๋ยวจะไล่ฟังต่อไปนั่นแหละแล้วก็มีการปรับปรุงในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามมาเรื่อยๆมาถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าก็มีการปรับปรุงศาลหลักเมืองอืม แล้วที่ว่าการอำเภอเสาไห้เนี่ยก็จะอยู่กับใกล้ๆกับ เทศบาลตำบลเสาไห้เขาบอกว่าอยู่ห่างกันไม่อยู่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรนะ มันก็น้อยไปไหม อืม ถ้าห้าสิบเมตรเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าถ้าเสาอันเนี้ยอยู่ห่างจาก อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเสาไห้เนี่ยห้าสิบเมตรมัน มันน้อยไหมหรือว่ามันอยู่ด้วยกันก็ไม่ทราบนะอ่าไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่เคยไปแต่เขาบอกว่าใน ในวิกิพีเดียเขาบอกห้าสิบเมตรมันก็มันก็ติดเลยนะหรือว่ามันจะอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปอ่ะต้องไปอ่ะแล้วทีนี้เทศบาลนะเทศบาลก็คือบ้านเลขบ้านเลขของเทศบาลก็คือหนึ่งสองสามหมู่ห้ามันก็เหมือนเหมือนเดะเลยเนาะเนี่ย เนี่ยถ้าเอาสามห้ามาอยู่ด้วยกันเนาะมันก็ใช่เลยเนาะแล้วก็เหลือสิบสองเนี่ยอืมมันก็เป็นแปลกๆดีเนาะอ่ายังมียังมียังมีอีก ในตำในอ่าประวัติศาสตร์ที่อ่านมานะเรื่องของการทำทำพวก ทำพวกหลักเมืองอะศาลหลักเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างศาลอะถ้าเนี้ยเหมือนแบบสร้างศาลหลักเมืองก็แล้วกันเนาะสร้างศาลหลักเมืองเนี่ยก็จะมีพระเจ้าแผ่นดินอันนี้ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่อันนี้นะแต่ก็คือมีฝรั่งเขาเขียนไว้เขาบอกว่าการการที่สร้างศาลหลักเมืองไว้เนี่ย ก็จะต้องมีการฆ่าคนสามคนเพราะว่า เพราะว่า ฆ่าคนบริสุทธิ์ก็คือเหมือนกับว่าเสา เสาเนี่ยเขาจะ เนี่ยเขาจะทำแบบนี้ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาก็มีการตกลงกันนะกับพวก พระเจ้าอยู่หัวกับ พวกอำมาตย์เนาะก็จะต้องออกไปหาคนให้ได้สามคนนะมามาเป็นมาเข้าพิธีก็คือว่าเขาก็จะไปเรียกสมมติดร.แตวดร.แตวดร.แตวเขาบอกว่าถ้าใครหันหลังมานะเหลียวหลังอะ ถ้าใครเหลียวหลังมานะเธอนั่นแหละเขา <laughs> เขาจะเอาคนนั้นแหละเขาจะเอาคนนั้นแหละมาสามคนนะคะมาไว้มาไว้ตรงนี้ก็คือก่อนที่จะมาไว้ตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็จับมาก่อนนะจับมาแล้วก็มัน <laughs> จับมาแล้วก็ถ้าได้สามคนแล้วเขาก็วันก่อนที่จะมาทำพิธีเนี่ยเขาก็เลี้ยงอาหารให้อิ่มหนำสำราญเวลาใครฝันเนี่ยก็ ลองฟังอันนี้ไปด้วยนะ ลองนึกภาพตามเพราะว่าแต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับการกินอาหารไง พอการกินอาหารปุ๊บก็ไม่ได้นึกถึงว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของการวางเสาหลักเมืองหรอกนะการสร้างศาลหลักเมืองเออ แต่ตอนนี้เรามีความรู้แล้วเราต้องมองแหละว่าเออก่อนที่จะสร้างศาลหลักเมืองได้เนี่ยเขาก็ต้องมีการอันนี้ฝรั่งเขียนนะแต่ความจริงจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็คือว่าจะต้องมีการฆ่าคนตายให้ลงไปในหลุมให้ลงไปในหลุมแล้วก็เอา เอาขอนไม้เอาขอนไม้เนี่ยเขาเรียกว่าเสาอันนี้นะเสาอันเนี้ย ตัดเชือกอาจจะต้องมีเชือกนะตัดเชือกอ่ะตัดเชือกเพื่อให้เสาอันเนี้ยหล่นมาทับคนสามคนในเนี้ยให้ตายไงให้ตายแล้วก็ถมก็เป็นเหมือนแบบหลักเมืองอันเนี้ยนะอืมอันนี้นะอันนี้ เขาเขาบอกแบบนั้นไงแล้วแล้วทีนี้มันก็มีคนฝัน ก็มีคนฝันที่เกี่ยวกับว่าเห็นคนท้องอ่าเห็นคนท้องนะแล้วก็เหมือน สักข้างหลัง สักข้างหลังอะแล้ว เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะ แล้วนั่นแหละมันก็เหมือนกับว่าการสักข้างหลังก็หมายความว่านี่แหละ ใครหันหลังไปอะถ้าสมมติเรียกดร.แต้วดร.แต้วถ้าหันไปนะนั่นแหละเธอจะต้องเป็น <laughs> คนจะต้องมาถูกฆ่าตายในในในหลุมอย่างเงี้ยอ่าในหลุมแบบนี้นะ นี่แหละนี่แหละมันก็เลยทำให้ เราก็ได้ความรู้จากตรงนี้ไงแล้วทีนี้อำเภอเสาให้เนี่ยเนาะเขาก็จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการแข่งเรือยาวการทอผ้าข้าวสารอ่า มีข้าวสารดังนะข้าวสารเสาให้อะเนาะอ่าข้าวเปลือกข้าวสารอ่ะก็เลยทำให้นี่แหละเราก็เราก็ได้เสาเสาให้นะเสาให้เสาเขาให้หมายความว่าหวยงวดเนี้ยจะเกี่ยวกับเสาให้เสาให้ก็จะเป็นเสาโทรศัพท์ข้าวสารเสาให้เสาโทรศัพท์เสา ไฟฟ้าอ่าอย่างเงี้ยก็คือรัชกาลที่ห้าสรุปแล้วเลขเลขเดิมเลขเดิมก็คือเลข เนี่ยก็มีเลขนี้เท่านั้นเองนะแล้วถ้า หนึ่งสองสองหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อย่าไปคิดมากเลย เอามันทั้งสองเลขกันแหละเนาะเพราะว่าถ้าคิดมากก็จะปวดหัวไปก็คือมีเลขเท่านี้แหละอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ อ่าอันนี้ผีกระสือกระสืออันนี้ก็เหมือนที่เคยบอกนะกระสืออันนี้ก็จะเป็นพวกสื่อสัญญาณโทรศัพท์เนาะหรือไม่ก็เป็นหนังสือที่ อ่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับท่านนายกทักษิณเป็นเจ้าของกิจการที่เกี่ยวกับ หนังสือไงหนังสือเนาะ หนังสือของเบอร์โทรศัพท์ต่างๆเขาเรียกว่าหนังสือหน้าเหลืองอ่าหนังสือหน้าเหลืองนะ เลขเดิมเลยนะ ทุกฝันนั่นแหละเพื่อนๆทุกฝันนั่นแหละเลขเดิม บางทีอาจจะไม่ได้แปลให้ใครละแต่ก็คือเอาไปจับเอาเองนะก็คือเลขเดิมเลขนี้แหละเลขสามห้าเก้าเก้าสามห้า ฝันของบ่าว บ่าวทีเนี่ยที่เห็นผู้หญิงแต่งตัวดีแต่งตัวชุดไทยแล้วก็มาไล่ลำบวงสรวงนะคะแล้วก็บอกเลขกับบ่าวทีว่า เก้าสามห้า เก้าสามห้านะนะอ่าก็หมายแล้วการแต่งตัวผ้าไทยเนี่ยก็หมายถึง วันวันผ้าไทยแห่งชาติเนาะวันที่สิบสองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นปีแรกนะคะเป็นปีแรกเนี่ยแล้วก็แล้วก็ฝันเนี่ยก็ยังมีคนมาบอกว่าเออฝันว่าลูกชายซื้อคอนโดใหม่เนี่ยก็เลยทำให้เลขเดิมอีกนั่นแหละนะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ